สวัสดีค่ะ โปรปลาย Patcharajutar Kongkraphan ค่ะ ก็วันนี้เกมค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ เกมการเล่นค่อนข้างไหลลื่นนะคะ พยายาม อ่า approach ให้บุกธงนะคะ วันนี้ด้วยความมั่นใจที่เรามี สามอาทิตย์สี่ สามอาทิตย์ที่ผ่านมา เราก็แบบวันนี้กล้าเล่น แล้วก็แบบอยากอยากซ้อมอะไรเนี่ยให้รู้สึกว่าวันนี้เหมือนซ้อมค่ะ มันก็เลยเกมการเล่นค่อนข้างไหลลื่น แล้วก็ทำได้ดี ก็มั่นใจในระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็กีฬากอล์ฟมันก็ประมาทไม่ได้ เราก็พยายามโฟกัส routine ของเรานะคะ แล้วก็มีสมาธิสมาธิในการเล่น อยู่ตลอดนะคะ ก็ทำให้ผลงานออกมาได้ดีค่ะ เราทำเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเมื่อเมื่อเช้าก็มีเรื่อง routine แบบข้างนอกสนามก็คือแบบลืมของลืมอะไร เพราะว่าแบบเรา ด้วยเรื่องแบบในกรุงเทพเนาะรถติดรถอะไรเราก็แบบเออมีแบบ ชะงักบ้างในช่วงช่วงเช้าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเข้าสนามปุ๊บเราสามารถตั้งสติเราได้แล้วก็กลับมาที่ routine ของเราได้ดีค่ะ สนามนี้ condition ค่อนข้างยากนะคะ ด้วยแบบอาทิตย์ทั้งอาทิตย์เนี่ยก็มีฝนฝนตกตลอดนะคะทำให้สนามแฉะ แล้ววันนี้ด้วยรอบหลังเนี่ยเริ่มจะมีลมตั้งแต่หลุมเก้าอะไรเงี้ยค่ะมีลมแรงอะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆประคองเล่นไปหลุมไหนที่ไม่สามารถสู้ธงได้เราก็วางเราค่อยๆเล่นไปทีละช็อตวันช็อตไหนเราเจอโอกาสหลุมไหนเจอโอกาสแล้วก็เข้าธงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ putt putt ก็ดีก็ยังมีหลุดบ้าง แต่ก็ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจในการ putt วันนี้ค่ะ ก็ไม่บ่อยนะคะด้วยไกลจากบ้านนิดนึงนะคะ อยู่กรุงเทพก็จริงแต่ว่าก็ไม่ไม่ค่อยได้มาโซนนี้เท่าไหร่เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ <laughs> แต่วันนี้ก็รู้สึกอากาศค่อนข้างดีนะคะ ฝนไม่ตกถือว่าพวกเราโชคดีมาก สนามยากนะคะ แต่ว่าเราก็สุดท้ายเราเราก็ต้องค่อยๆเล่นไป เพราะว่าเรายากคนอื่นเขาก็ยากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็มีสติเราเล่นเกมของตัวเอง อันนี้คือสำคัญที่สุด นะคะ เราก็วันนี้เราก็เจอลม ทุกคนก็เจอลมเหมือนกันก็ condition ก็ยากพอสมควรเราคิดว่าอีกสองวันเนี่ย pin position อาจจะยากกว่านี้ ถ้าไม่มีฝนตกหรือไม่มีไม่มีแบบ อะไรที่แบบมีฟ้าอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องเจอ condition ที่ยากกว่านี้ก็ต้องเตรียมตัวเองให้ให้ดีค่ะในสองวันอีกสองวันที่เหลืออีกอีกสองวันก็ทำเต็มที่ค่ะ ก็มีสมาธิแล้วก็ฝึกสมาธิตั้งสติ แล้วก็สนใจในเกมการเล่นของตัวเองแค่นี้พอค่ะ ได้ขอบคุณค่ะ